สวัสดีค่ะ มื้อนี้ชีมาตำซั่วพี่น้องคะตำซั่วสู่พี่น้องกินจ้า ใส่พริกตามต้องการที่เราอยากกินที่เราอยากเอาความแซ่บพี่น้องคะอืมมาพี่น้องคะมาตำซั่วนำกัน ใส่ซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะอืมตำซั่วแซ่บๆคิดอยากกิน ใส่มะเขือจ้า มากินมะเขือพี่น้องค่ะ ใส่ใส่สองหน่วยกับพ่อ มาเนี่ยกะมะเขือเทศ อืมมะเขือเทศบ้านเฮานี่ล่ะมะเขือเทศสีดา ตามด้วยมะนาวจ้าเฮ้ยไผมักเปรี้ยวก็ใส่หลาย อืมตามด้วยอะไร น้ำปลาร้า ปลาร้า ตามด้วยชูรส อืม แล้วก็ใส่น้ำตาลจ้า น้ำตาลบ่ใส่หลาย อันนี้ก็พอ อืม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยบ่ใส่หลายหรอกมันสิเค็มยั่วๆกันพี่น้องยั่วๆให้มันเข้ากันก่อนให้น้ำตาลละลายจักหน่อยก่อนอืม สีสันบักฮุ่งจ้าฮุ่งลงไปเลยข้าวปุ้นเอาใส่ทีหลังตำให้มันเข้ากันก่อนจั่งสิเอาขนมจีนลงไป ตามด้วยขนมจีนจ้าบ่ใส่เบิดหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เบิดหลายมันสิแบบว่า มันสิน้ำน้ำมันที่เราปรุงไปมันสิบ่แซ่บอึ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 บ
ไม่เอาใส่เยอะจังเลย
พอแล้วอืมยั่วๆบาดนี้พี่น้องค่ะรู้สึกว่าสิจางเนาะคันเป็นจั่งซี้ไม่พอปลาร้าแน่เลยบ่ชิมก็รู้พี่น้องคะบ่ชิมก็รู้เป็นแขนๆต้องได้เพิ่มบักนาวอีกแน่นอนเลยเพราะว่าใส่ขนมจีนหลายโพดเมื่อกี้นี่ใส่ขนมจีนหลายแสดงว่าสิบ่ใส่หลายต้องตำพี่น้องคะคนเอามันเละเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย อืม สีสัน เสร็จแล้วจ้า อึ๊บ
ว้าว
เสร็จแล้วจ้า ตำซั่ว ตำซั่ว ว้า ขอช้อนหน่อย พัทยาเอาช้อนให้หน่อย
โอเค
โอ้ย พี่น้องคะ ตำบักฮง
ครับ
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องคะ จนเต็มพระเขา
เอาช้อนนี้ด้วยนะ
อืม ชิมมันก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้องคะ ง่ายๆแต่ก็อร่อยนะ อืม แซ่บ แซ่บขนาดเลย
ให้ถึงเอานี้ใส่
อืม มากินตำซั่วนำกันเด้อจ้าเด้อ คำที่สองพี่น้องคะ กินผู้เดียวก็แซ่บ ลูกชายกินเผ็ดบ่ได้จ้า เปรี้ยวๆหวานๆจักหน่อย